นี้นะคะ อุ้มคิดซ่านะคะ ก็จะมาเป็น oummy แคสเกมนั่นเองค่ะ ฮันน่า เรานะคะไม่ได้ลงช่อง oummy แคสเกมมานานแล้วใช่ไหมล่ะเราก็จะมาลงในช่องนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นเกม Color Ball ค่ะ เราเลือกเพลงมาแล้วนะคะ ไปดูเพลงกันค่ะว่าเราจะได้เพลงอะไร ดูสิ โอ้ ขอเบาเสียงนิดนึงนะคะ อ่า เพิ่มเสียงเพิ่มเสียง อุ้ยจะได้ไหมเนี่ย อุ้ย นี่ค่ะเราจะไปตรงๆเลยนะคะเราไม่กล้าเสี่ยงค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะก็เอาสีเหลืองไปเลยค่ะ อุ้ยเกือบเป็นนึกว่าเป็นเหรียญทองค่ะทุกคน นึกว่าเป็นเหรียญทองค่ะ สีฟ้านะคะ สีเหลืองค่ะ สีฟ้าค่ะ อันนี้สีม่วงนะคะ นะแล้วก็สีฟ้าด้านนี้ค่ะอู้ ดูสิคะว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ อุ้ยจะรอดถึงตาเท่าไหร่นะเนี่ย อุ้ย รอดไหมคะ ดูนะคะเหลืออีกนิดนึงค่ะอุ้ย เบาเสียงนิดนึงค่ะ อุ้ยเกือบตายเกือบตาย อุ้ย อ้าวโหตายเลยค่ะได้สี่ร้อยห้าสิบแปดคะแนนวู้ฮู้ได้เยอะอยู่นะคะ ต่อไปนะคะชื่อเพลงว่า No No ค่ะมาดูเพลงกันนะคะว่าจะเป็นเพลงยังไง โอ้โห อ๋อ เราไม่คุ้นเลยค่ะเพลงนี้ <laughs> อ่ะก็เล่นไปก่อนค่ะ อ๋อ no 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 นะคะ เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะว่า คือเพลงอะไรนะคะแต่ว่าชื่อว่า no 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 นะคะ อ่ะโอ้ยโอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ยสีม่วงเยอะมากเลยค่ะเราต้องหลีกนะคะอย่าให้โดนสีม่วงเด็ดขาด นี่ใส่เข้าไปเลย ไม่เปลี่ยนสีเลยเหรอเนี่ย สีฟ้าตลอดเลยนะคะ โอ้โหสีฟ้ายาวๆไปจ้า โอ้ โอ้ยจะรอดไหมจะรอดไหมทุกคนอุ้ยยังไม่เปลี่ยนสีเลยค่ะ จะได้เปลี่ยนสีไหมเนี่ย อุ้ยจะได้เปลี่ยนสีไหมเนี่ย เฮ้ยได้เปลี่ยนสีแล้วค่ะทุกคนเป็นสีเหลือง นี่เราต้องห้ามโดนสีฟ้านะคะหุยเราผ่านแล้วค่ะทุกคนถ้ามันเป็นเจอเหรียญแบบนี้นะ ผ่านแล้วค่ะวู้ฮู้ ดูสิโอ้ ได้เยอะมากเลยค่ะ โอเคค่ะก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องอุ้มคิดซ่าแล้วก็ช่องอุ้มไมค์แคสเกมด้วยนะคะ จะขึ้นชื่อให้อยู่ตรงนี้นะ บ๊ายบาย